สวัสดีครับพบกับพลายวายุและพลายเทวฤทธิ์นะครับผม ตอนนี้ก็เตรียมอาหารแล้วนะครับผมก็จะย้ายสองหนุ่มนะครับผมคือกิจกรรมของ ควานช้างนะครับผม คนเลี้ยงช้างนะครับ อากาศยามเช้า นะครับ ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะครับผมก็จะให้สองหนุ่มเองก็ทานน้ำวันละสี่ครั้งนะครับผมตอนเช้าก็จะให้สองหนุ่มได้ทานน้ำนะครับก็ควานหนูเองก็ตั้งกล้องไว้นะครับผม ตอนนี้ก็เปิดน้ำให้หนุ่มใหญ่ได้ทานแล้วนะครับ ทานน้ำเสร็จก็ จะย้ายออกจากที่กลางคืนนะครับผม ก็ให้ไปอยู่ที่ร่มนะครับเพราะว่าบ้านของ พลายเทวฤทธิ์ไม่มีหลังคานะครับไม่มีบ้านนะครับผมก็อยู่ตามร่มไม้ เป็น บ้านกันแดดให้นะครับผมตอนกลางวันนะครับ หลังจากนั้นก็ ควานก็จะไปหาหญ้านะครับไปทำธุรกิจอื่นได้นะครับผม ถ้ายังไม่ได้ดูแลสองหนุ่มก็ยังไปไหนไม่ได้เลยนะครับอากาศช่วงเช้านะครับผม ไม่ว่าช้างเข้าได้หรือไม่ได้นะครับผมก็ ยามเช้าๆนะครับผมก็ต้องให้อาหารก่อนนะครับ ส่วน ควานหนูเอง ตอนนี้ก็กำลังจะย้ายเทวฤทธิ์นะครับผมส่วนหญ้าก็กองไว้แล้วนะครับผมด้านนู้นนะครับผม ด้านนู้นนะครับกองหญ้าของพลายเทวฤทธิ์นะครับผม ก็ไม่มีใครถือกล้องให้นะครับอยู่คนเดียว ก็ ช่วงนี้อยู่คนเดียวนะครับผม ดูเทวฤทธิ์อยากจะไปแล้วนะครับผมดูโยกใหญ่เลย อยากจะเดินนะครับผม น้ำก็ทานเสร็จแล้วนะครับผมก็อยากจะไปที่ใหม่นะครับเพราะว่าที่ตอนกลางคืนมันนะครับผมขี้แล้วก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับผมก็อยากจะย้ายไปที่ใหม่นะครับผมคือเราให้ดูกิจกรรมนะครับของควานช้างแต่ละท่านนะครับผม มัน ลำบากนะครับใจต้องรักนะครับผมต้องจะสู้ได้นะครับ ต้องมีความผูกพันความรักนะครับ กิจกรรมของควานช้างก็ลำบากทุกท่านเลยนะครับผม เทวฤทธิ์เองก็ กับพลายวายุนะครับไม่มีโลงนะครับผม ไม่มีโลงก็ต้องอยู่ตามร่มไม้นะครับผมช้างแถวนี้ก็อยู่ตามร่มไม้ หลายตัวเหมือนกันนะครับเพราะว่า ควานมีแต่ควานมีอายุนะครับ ไล่ไม่เป็นนะครับผม ควานหนูเองก็ไม่มีผู้ช่วยนะครับผม ไล่ก็ตั้งกล้องไว้นะครับ แล้วก็ทำเองนะครับผม คนขับช้างนะครับผมดูแลกันถ้าวันไหนมีป่ามีอะไรไปนะครับผมก็เช้าๆก็จะออกไปป่านะครับผม แต่ส่วนมากก็จะออกกำลังกายช่วงบ่ายนะครับ หลังจากไปหาอาหารมาให้สองหนุ่มได้เตรียมพร้อมนะครับผมยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับสองหนุ่มนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้กับสองหนุ่มนะครับผม เป็นกำลังใจ สวัสดีครับตอนนี้ก็ถึงคิวของย้ายวายุนะครับผมก็จะไปเอาวายุมาทานน้ำนะครับ ทานน้ำก่อนนะครับผม วายุทานน้ำนะครับ ก็ไม่มีใครถือกล้องให้นะครับผม นี่และ การดูแลช้างนะครับผม ช้างวายุจะไปไหน ดูแลช้างนะครับผมดู ยามเช้านะครับผมต้อง ให้สองหนุ่มได้ทานก่อนนะครับผมถึงยังไงก็ต้องให้ได้ทาน ก่อนนะครับผม ต้องดูแลก่อนนะครับถึงจะทำภารกิจเสร็จนะครับผม ตอนนี้ก็วายุก็ทานเสร็จแล้วจะไปหากองหญ้านะครับ โน่นนะครับผม หญ้าก็ที่เตรียมไว้นะครับส่วนหนุ่มใหญ่ของเราก็ไปอยู่ที่พักแล้วนะครับผม เดี๋ยวต้องเอาไปยุ เตรียม หญ้ากองให้วายุนะครับดูไปขโมยแล้วนะครับผมส่วนหนุ่มใหญ่ของเราก็อยู่ด้านนู้นนะครับ มา เอาหยิบมามา ตอนนี้ก็ได้มัดวายุแล้วนะครับผมกับเทวฤทธิ์นะครับผม เวลาเดดมาก็จะได้อยู่ตามร่มไม้นะครับ จะมีเพื่อนอยู่เยอะนะครับผมแต่ห่างกันมากเลยนะครับ นี่กิจกรรมคนเลี้ยงช้างนะครับผม ยังไงต้องมีหญ้าให้สองหนุ่มได้ทานก่อนนะครับผม เพราะว่ายังไงสองหนุ่มก็ต้องทานก่อนนะครับผม นี่และหญ้าถึงไม่เพียงพอนะครับเพราะว่าสมัยก่อนเราไปเลี้ยงตามป่าตามธรรมชาติได้นะครับผม สมัยนี้ไปไม่ได้แล้วนะครับต้อง ให้ที่อยู่ช้างแล้วก็ ควานเองก็เสร็จภารกิจนี้ก็ต้องไปเก็บขี้ก่อนนะครับผมบางครั้งก็ไม่ได้เก็บนะครับเพราะ เราต้องไปหาหญ้าตามธรรมชาติบ้างนะครับผม ปลูกไว้ก็ไม่พอนะครับเพราะว่าสองหนุ่มเองก็ทานมากนะครับเชือกหนึ่งก็เป็นร้อยกิโลนะครับผม ก็จะกิจกรรมของคนรักช้างนะครับ ดูเลยช้างนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับสองหนุ่มนะครับผม กดกระดิ่งให้สองหนุ่มนะครับติดตามสองหนุ่มด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณแฟนคลับของวายุและพลายเทวฤทธิ์ทุกท่านทุกคนเลยนะครับ ก็มีคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้นะครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับผม ที่ส่งมันแก้วมาให้นะครับผมควานหนูก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมควานเองก็ไปหาหญ้านะครับ ซึ่งกลับมาก็มืดเลยนะครับผมแต่คิดว่าเป็นป้าเจี๊ยบนะครับเพราะว่ามีหนมปี๊บนะครับมาให้ด้วยนะครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณคุณแม่เลยนะครับผมคุณป้าเจี๊ยบของเรานะครับผมท่านให้ความรักความเมตตาครอบครัวของควานหนูและน้องโดนัทเสมอนะครับผม ให้ความรักความเมตตาพลายวายุและพลายเทวฤทธิ์นะครับผมคิดว่านะครับผมควานหนูก็ไม่ได้อยู่นะครับผมแต่มีหนมปิ๊บมาอย่างนี้คิดว่าเป็นของแม่เจี๊ยบนะครับผมยังไงก็ขอให้ป้าเจี๊ยบนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมขอให้มีแต่ความสุขนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับผม ไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดจากอันตรายนะครับขอให้ได้รับแต่สิ่งดีๆนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผม <coughs> ก็ขอให้ป้าเจี๊ยบมีแต่ความสุขนะครับไม่รู้ว่าท่านมากี่คนนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ฮะ
เออ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อไพรัตน์นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เมตตาย่าให้กับสองหนุ่มนะคะ ขอให้คุณพ่อจง มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ สาธุบุญกับคุณพ่อนะคะ
อ๋อขอขอบคุณอีกครั้งนะครับผมขอบคุณคุณพ่อไพรัตน์มากๆเลยนะครับผมที่ได้เมตตาอาหารให้กับสองหนุ่มนะครับผมได้สั่งหญ้ามาให้สองหนุ่มนะครับผม ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับก็ขอให้คุณพ่อไพรัตน์นะครับผมมีแต่ความสุขนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับผมคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความตั้งใจทำอะไรก็ขอให้ประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับไปที่ไหนก็ขอให้ได้รับได้ได้รับแต่สิ่งดีๆนะครับขอให้มีแต่ความสุขทั้งครอบครัวเลยนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมก็ดีใจกับสองหนุ่มเลยนะครับผมที่ได้มีคุณพ่อใจบุญนะครับได้เมตตาย่าให้นะครับผมก็ขอให้มีความสุขนะครับ สองหนุ่มก็ชายเพลิงตะลัว ชายเพลิงตะลัวเนาะ ดู สองหนุ่มนะครับผมมืดไปหน่อยนะครับผม ดูสองหนุ่มนะครับชวนตะลัวทำไรนะ
ซ่อนปลาย
ดูเทวฤทธิ์ได้ทานหญ้ากับพลายวายุก็ดีใจมากแล้วนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ยังไงก็ขอให้คุณพ่อมีแต่ความสุขนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยนะครับผมขอบคุณมากครับ